สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ Hardware House Smiley IT ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ ASUS Taichi The Incredible Fusion of Notebook and Tablet และ Oppo
สวัสดีครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าครับสักครู่รู้สึกไม่ค่อยจะได้ยินเสียงตัวเองสักเท่าไหร่ครับกำลังเพลิดเพลินกับเสียงเพลง ซึ่งฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับอันนี้ ครับสวัสดีอย่างเป็นทางการแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในบูธของ SiverStone นะครับจากงาน Computex Taipei 2013 วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะครับที่ทาง OverclockZone เราจะมานำเสนออะไรใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ แต่สำหรับทาง SiverStone คิดว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีอาจจะไม่มากนัก แต่เป็นในเรื่องของ gadget และก็อุปกรณ์เกี่ยวกับพวก PC case นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เชื่อมต่อที่เป็นออปชันเสริมต่างๆ ซึ่งก็ดูแล้วมีความน่าสนใจไม่น้อย หลังจากที่ผมลองเดินโฉบๆดูนะครับ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ มีเคสใหม่ๆ หลายๆตัวเลยนะครับที่เป็นโมเดลของ 2013 เดี๋ยวลองตามมาดูกันครับว่าปีนี้ทาง SiverStone จะมีเคสอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจสำหรับทั้งคอแมวน้ำหรือคนเล่นลมนะครับ ให้ได้ติดตามกันไปดูกันดีกว่าครับ ครับผมตามมาเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมก็ยืนอยู่กับ คุณซินดี้วูนะครับ Sales Representative ซึ่งจะมาช่วยเรานะครับ ขยายความในของเด็ดๆ จากทาง SiverStone ในปีนี้ว่ามีอะไรใหม่ๆ และน่าสนใจบ้างนะครับผม โอเค Hello Cindy Wu. Hello, nice to meet you. And so I need your help for the show me what the SiverStone, the what new from SiverStone this year on the Computex is very interesting. I saw you have a lot of new product, right? Okay, yeah.
So SiverStone, we will have a new tower cases like our NN01, and also for accessory and storage, and especially so I introduced that one.
Okay. It's a T004.
Yeah, this is a T004, and this is graphic card enclosure. So it's only for graphic card.
It's graphic card enclosure.
Yes, and the SFX power supply is included, and you can put no limits graphic card inside. And this with Thunderbolt connector. It's like this one.
And it's for the user who use the notebook and want to have a better performance for the games.
Okay.
So they can use this enclosure.
It's very big interesting นะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็น Graphic Card Enclosure นะครับ หรือว่ากล่องใส่กราฟิกภายนอกนะครับ ก็จะมี power supply มาให้เรียบร้อย แล้วก็มีบอร์ด controller ซึ่งรองรับการ์ดแบบ Unlimited นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดในซีรีส์ไหน ยี่ห้อไหนก็ใช้ได้หมด ก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊ก ถ้าคุณอยากได้โน้ตบุ๊กที่มีperformance เกี่ยวกับเล่นเกม 3D ที่ดีขึ้น เพียงแค่คุณมีพอร์ต Thunderbolt นะครับ Thunderbolt หรือว่า PC ก็ได้ก็สามารถทำให้เครื่องของคุณเล่นเกมได้ทุกที่ หรืออาจจะหิ้วไปบ้านเพื่อนนะครับ ไปเล่นเกม 3D ที่บ้านเพื่อนก็ดีมากเลยนะครับ ถัดมาอีกนิดนึงนะครับ เราเจอกับเคสตัวใหม่ casing นะครับ ซึ่งมีความน่าสนใจมาก อาจจะดูแบบ ถึกๆอื่นๆนะครับ อย่างแรกก็คือได้รางวัลเพิ่งได้รับรางวัลจากทาง VR Zone นะครับว่า People Choice ปี 2013 นะครับ กับสำหรับเคสตัวใหม่ เดี๋ยวเรามาถามคุณซินดี้กันดีกว่าว่าตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มีความน่าสนใจอย่างไร What is special for this casing?
The special case is because the front panel is with HEPA filter. It's like an air cleaning machine.
Like the air cooler.
Yes.
Yeah.
And if you turn the fan to full speed, and you can use it like an air cleaning machine. And this is all waterproof. And this is inside is with 7 HDD and no limit for air cooler and graphic card, and also power supply.
ตัวนี้ทีเด็ดของตัวนี้นะครับก็คือเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันฝุ่น และยังบอกว่าสามารถป้องกันน้ำได้ด้วยนะครับ โดยออกแบบลักษณะคล้ายๆกับ air condition ในบ้านนะครับ โดยจะใช้ตัวกรองฝุ่น ด้านหน้านะครับผม Thank you เป็นกรองฝุ่นด้านหน้าเหมือนกับเครื่องแอร์เหมือนกับเครื่องฟอกอากาศ ซึ่งบอกว่าเคสตัวนี้เมื่อคุณนั่งเล่นเกมอยู่หรือนั่งทำงานนะครับ ก็จะเป็นเครื่องฟอกอากาศไปในตัว ไม่ธรรมดาเลยใช่ไหมครับ งานนี้ กับอีกหนึ่งความน่าสนใจของ SiverStone ในปีนี้ก็คงเป็นเรื่องของ power supply ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ ลูกค้าหลาย ๆ คนบ้านเราเลือกใช้นะครับ ซึ่งปีนี้มีทีเด็ดมากนะครับ Can you help show me what is software with the power supply? I didn't see it's a different, but I think you will have something different. Yeah.
So the power supply is connected with the Wi-Fi function. Is one is with our power supply, and you put it in your PC, then you can control your power supply. And you can see the input power and efficiency there, and you can change the single or quad 12 ray here.
Thank you นะครับ power ตัวนี้ออกแบบมาใช้ได้ทั้งนัก overclock และก็ไม่ใช่นัก overclock แต่หลักๆ คือดีไซน์เพื่อชาว overclock ตัวจริง เพราะว่าจะเห็นเมื่อกี้นะครับ เราสามารถปรับเพิ่มลดไฟเลี้ยงได้ สามารถเช็ค efficiency นะครับ ตอนนี้ว่า 80 plus จริงไหม และที่สำคัญนะครับ ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ control ผ่าน Wi-Fi นะครับเป็น power ตัวแรกที่จะเสียบ dongle Wi-Fi ต่อเข้ากับคอมของเราไม่ต้องมีสายไปเสียบที่ USB ให้วุ่นวายนะครับ ถือว่ามีความน่าสนใจและทีเด็ดไม่น้อย ตัวนี้ยังเป็นตัว prototype หรือต้นแบบนะครับ กับขนาด 1,200 วัตต์ ซึ่งเป็น 1,200 วัตต์ดิจิตอล PSU นั่นเองนะครับ ถึงเวลานี้ก็คงจะได้เห็นอะไรเด็ดๆ จากทาง Silverstone ครบถ้วนพอสมควรนะครับ นอกจากรายละเอียดทั่วไปในมุมกว้าง อันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทางคุณซินดี้วูนะครับ sales representative ของเราที่ให้เวลากับเราแล้วก็มานำเสนอรายละเอียดต่างๆ อย่างเจาะลึกในวันนี้นะครับ โอเค thank you very much for your time. Thank you for your every detail for us. Okay, thank you very much. ขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Silverstone ในปีนี้ดูๆแล้วมีอะไรเด็ดๆ น่าสนใจมากมายเลยใช่ไหมครับ ซึ่งผมจะขอสรุปเอาแบบว่าที่หลักๆ เน้นๆเลยแล้วกันนะครับ มีอยู่ 4 ตัวด้วยกันที่น่าสนใจของประจำปีนี้ก็คือตัวแรกเป็นเคสตัวใหญ่ๆนะครับ ที่ออกแบบมาในลักษณะของ Dust Proof ก็คือออกแบบเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นเข้าไปข้างใน ซึ่งตั้งใจไว้ว่าอาจจะป้องกันจนถึงระดับของความชื้นสัมผัสนะครับ ก็คือเอาแบบว่าไม่มีฝุ่นไม่มีน้ำเข้าไป ไม่ต้องกลัวว่าเมนบอร์ดอ่ะจะเป็นภูมิแพ้หรือเป็นอะไรได้แน่นอนเลยนะครับ ส่วนต่อมาส่วนที่ 2 ก็คือเป็นเรื่องของแอมหูฟังหรือ DAC นะครับ เพราะตอนนี้กระแสของ DAC ออกมาแรงจริงๆนะครับ แต่หลักๆของทาง Silverstone DAC ที่ออกแบบมาถ้าเกิดพูดถึงหน้าตาก็สวยงามเรียบหรูตามสไตล์ Silverstone แต่ก็จะเน้นไปในเรื่องของฟังเพลงมากกว่าเล่นเกมสักนิดนึงนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือ Power Supply ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดจากทาง Silverstone ในปีนี้ก็คือมี Power Supply Digital ซึ่งสามารถใช้ซอฟต์แวร์ควบคุม ก็คือมีซอฟต์แวร์มาให้สามารถควบคุมปรับระดับของไฟเลี้ยงต่างๆ ปรับรอบการทำงานของพัดลมเพื่อลดเสียงหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ สุดท้ายทีเด็ดจริงๆของ Silverstone ก็คือ ผมจะเรียกว่าอะไรดีครับ ก็คือตัวต่อการ์ดจอนอกนะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าเกิดเรามีโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งเราไม่สามารถอัปเกรดการ์ดจอได้ ทาง Silverstone ทำ controller ตัวหนึ่งมาพร้อมเคสที่สามารถเสียบการ์ดจอดังใจคุณต้องการผ่าน Thunderbolt นะครับ ก็แค่ถ้าเกิดแล็ปท็อปของคุณหรือ Computer ตัวเล็กของคุณมี Thunderbolt แล้วเอาไปเสียบเอากล่องตัวนี้ไปเสียบนะครับ แล้วซื้อการ์ดจอ GTX 780 หรือ HD 7970 มาก็เท่ากับว่าโน้ตบุ๊กของคุณจะมีการ์ดจอในระดับ High End พร้อมที่จะเล่นเกม 3D ได้อย่างเต็มที่ และนี่ก็คือไฮไลท์เด็ดๆของ SiverStone ในปีนี้ ส่วน PC Case ใหม่ๆก็มีหลากหลายโมเดลนะครับตามที่ได้เห็นกันไป ดังนั้นวันนี้กับเรื่องราวของ SiverStone นะครับก็คงน่าจะครบถ้วนเพียงเท่านี้ เดี๋ยวยังมีอะไรเด็ดๆมาให้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับกับที่ OverclockZone TV รายงานสดจาก Computex Taipei 2013 สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับผมยืนอยู่ที่หน้าบูธของ Gamdias นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับสายพันธุ์ใหม่ที่เร็วๆนี้คิดว่าจะเข้าไปในบ้านเราอย่างแน่นอนนะครับ product เขาจะมีความน่าสนใจยังไง เราไปดูเลยดีกว่าครับ
As you can see from behind me, this is our booth in Computex 2013. I'll take you guys inside to show you our products. Or everything here you see will be in the market this summer, 2013. So come with me. Okay, Zeus is our ultimate one, so our highest end product for our mouse. What it has is, as you can see on the sides, these three panels are all toolless and you can adjust them for different hand size. So basically, if you swear up and down, this will go in and out for your hand size, so you can have a grip like this or further out. Another cool feature is that these also come with 5 weights. Each one of them weigh 4.5 grams. So for our gamers or our users, they will basically be able to take them out if they want the mouse to be lighter, or put them all in for them to basically to adjust their weights of their mouse. And also it comes with all those macro keys, and these keys can all be adjusted in our Hera system that I will explain to you later on, which is a software that we have for all our products together. And you can customize it in your game, so for you to basically perform better and have more efficiencies. So now to our keyboard. It's a mechanical keyboard. And again, we have a new innovative design and technology in this. One of them is that this palm rest is not just a palm rest, it's also a dust cover. So when gamers finish playing, they could easily do this. And it's still got a nice slick look, but it can take away, so if you're drinking or whatever, if it spills, your keyboard will not be damaged.
And this is all using a magnetic force to stick them together, so it's easier to be removed and to stick back on, basically. And another thing is, we've chosen blue MX Cherry keys. So I'll take it off to show you guys. Blue Cherry key, and also it's not just a normal blue cherry key, because for gamers right now, it's either blue or red that they choose. The reason for blue is because it's got a nice tactile feel to it. For our one, we still got the tactile feel, but it's not as loud as the normal cherry key. So we've done testing, we've added the Gamdias elements to this, and what that does is it takes away that noise, but still gives you that tactile feel. And also because of the Gamdias element, it's actually now 20% quicker than the normal red cherry keys. So it has a better responsiveness. So it's actually giving a hybrid version of both red and blue together. And that's the reason why we Gamdias are only having this keyboard without any other cherry keys, because with our combination, we believe this is at the moment the ultimate solution for the best gaming experience. So like I was saying before with the Hephaestus, as you can see, the ear cups, the padding, just like the other two headsets, it's nice and soft. It's a bit like a memory foam. And what that does is when the gamers put them on, it's going to be not too heavy and it's going to be durable, so they can play for a long time. So when you put it on, it has a mic boom as well that you can adjust, not just up and down. It has this adjustment. So when you're speaking to your teammate while you're playing a game, to communicate, it's nice and clear. And also, it has 9 height adjustments built in them. So if you've got a bigger head or smaller head, you can adjust it to your likings again. Okay, so now this is a software I was talking about. So with all our products, from mice, keyboards to headsets, everything is controlled in this one software called Hera. Products coming along at the end of the fiscal year of 2013 and onwards 2014, we'll have another keyboard coming out, which is going to be a little bit more cheaper. It's still a mechanical keyboard. It won't come with a palm rest, and it will come with two versions, a backlit version and a non-backlit version. So that's everything for now, and thank you guys, and thank you OverclockZone.
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบูธของทาง Gamdias นะครับก็ถือว่าเป็นแบรนด์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาสู่ตลาดบ้านเราในปลายปีนี้นะครับก็ถือว่าเขามี product ที่น่าสนใจเลยไม่ว่าจะเป็นเมาส์นะครับคีย์บอร์ด หูฟัง gaming headset นะครับนอกจากนี้นะครับเขายังมีซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวควบคุมทั้งคีย์บอร์ดเมาส์แล้วก็หูฟัง headset นะครับเรียกได้ว่าตอบสนองชาวเกมเมอร์ได้ดีเลยนะครับอันนี้ก็วันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง Gamdias นะครับที่ให้เกียรติเราเข้ามาเยี่ยมชมบูธนะครับแล้วก็อุปกรณ์ Gaming Gear เซตนี้ยี่ห้อนี้นะครับเราจะได้เจออย่างแน่นอนในบ้านเราประมาณปลายปีนี้นะครับวันนี้ผมขอไปดูอย่างอื่นก่อนว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างตามผมมาเลยดีกว่า
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในบูธของ GeIL นะครับ เป็นหนึ่งในแบรนด์ของ Ram หรือว่า Memory ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดี ซึ่งนอกจากเรื่องของ Ram แล้วนะครับ ในปีนี้ทาง GeIL แอบมีเซอร์ไพรส์เล็กๆ หรืออาจจะไม่เล็กนะครับกับ section ใหม่ ซึ่ง section ใหม่นี้คืออะไร เดี๋ยวค่อยตามมาดูกัน แต่ประเด็นหลักก็คือเป็นเรื่องของ Ram แน่นอนว่าจะต้องมี Ram ใหม่เพื่อมาต้อนรับ เมนบอร์ด Z87 หรือว่ายุคของ CPU Haswell ตามผมมาดูเลยดีกว่าครับว่าปีนี้ GeIL มีอะไรใหม่ๆมาให้เราได้ชมกันบ้างครับ ตามไปชมเลยครับ
ครับผมก็อยู่ที่นี่เลย ZOTAC ครับ หลายคนได้เห็นกันไปแล้วนะครับใน OverclockZoneTV สำหรับในส่วนของการ์ดจอแล้วก็เมนบอร์ดนะครับ หลายคนก็ถามถึง กลัวว่าจะ คิดถึงกัน ผมก็แวะมาที่บูธเขาเลยมาดูproduct ของเขานะครับ ก็จะมีในส่วนของการ์ดจอแล้วก็ เมนบอร์ดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขายังมีนี่เลย mini PC อยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่ามันจะน่าสนใจขนาดไหนครับ นี่เลยครับ อันนี้คือ mini PC นะครับจากทาง ZOTAC ครับ มีชื่อว่า Z-Box ครับ อันนี้เนี่ยเขาจะออกแบบมาให้มีความแรงหรือสเปคของมันเนี่ยตั้งแต่ระดับอนุบาลนะครับ HTPC เอาไว้ดูหนังฟังเพลงนะครับ ไล่ไปจนถึงนู่นเลย ระดับมหาลัยเลยทีเดียวนะครับ ระดับ High End นะครับ CPU Core i7 ก็มีนะครับ ต้องบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับสำหรับตัว Z-Box ตัวนี้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยในบ้านเราหลายคนอาจจะเคยได้ลองสัมผัสหรือได้ลองเล่นกันบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเล่นนะครับ คิดว่านะครับในปีนี้เนี่ยตัวนี้ จะมาให้คุณได้สัมผัสอย่างแน่นอนในบ้านเรานะครับ แล้วก็ถ้ามา OverclockZone เราก็ ไม่พลาดที่จะรื้อนะครับ <laughs> เราไม่รีวิวธรรมดานะครับ เรารื้อมันออกเลยนะครับ ก็รอติดตามชมกันนะครับ ตัวนี้น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับบูธ ZOTAC ครับก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการ์ดจอนะครับ หลายคนคุ้นกันเลยเมนบอร์ดนะครับแล้วก็mini PC ครับตัวแรงเลยทีนี้นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมต้องขอบคุณทาง ZOTAC นะครับที่ให้เกียรติเรามาเยี่ยมชมบูธแล้วก็ขอขอบคุณทาง Neolution นะครับที่แนะนำบูธดีๆ ให้เราเข้าไปเยี่ยมชมนะครับสำหรับ product หลายๆ อย่างนะครับ หลายคนยังอาจจะไม่เคยเห็นในบ้านเรา แล้วก็กำลังจะเข้าไปในบ้านเรา หรือของบางอย่างที่มันอยู่ในบ้านเราแล้วนะครับ ก็สามารถติดตามชมได้นะครับ ของที่ยังไม่มาถึงผมรับประกันเลยว่า ต้องมาที่ OverclockZone TV อย่างแน่นอน แล้วก็เว็บไซต์ OverclockZone ของเรานะครับ ก็อย่าลืมติดตามชมที่หน้าเว็บไซต์ OverclockZone กันนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ